สวัสดีค่ะ เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าบ้านแล้วบอกด้วยนะ ก็เป็นอะตามนี้เลยอะก๊อปพูดตามนี้เลยเป๊ะ เมื่อหญิงสาวจำเป็นต้องเดินทางกลับบ้านกลางดึกเพียงลำพัง เส้นทางที่คุ้นเคยกลับดูไม่น่าไว้วางใจ ทุกการกระทำส่งผลต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เส้นทางที่ไม่อาจคาดเดาได้นี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ก็คือเห็นมันเป็นอะไรที่แมสมากใน Twitter เราเห็นมาประมาณล้านรอบแล้วเรากดใจไว้เพื่อเก็บมาเล่นตรงนี้แหละ ก็พูดง่ายๆคือเล่นเป็นตัวเอง ผู้หญิงขับบ้านดึกคนเดียว กับความชิบหายวายวอดและ unsafety ของกรุงเทพ อืม เราจะเล่นเกมเป็นตัวเองไปทำไมวะเนี่ย ในเมื่อชีวิตเราก็ต้องเจออย่างนี้ทุกวัน เอาเถอะ ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาเล่นไปด้วยกันเลย Trigger warning คำเตือน มีการใช้ความรุนแรง การใช้ของมีคม การคุกคามทางเพศ เนื้อหามีความรุนแรงอาจจะกระทบต่อความรู้สึก หากเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ หรือมีอาการผิดปกติขณะเล่น หยุดเล่นทันทีแล้วปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม โอเค ถือว่าเตือนแล้วนะทุกคน โอเคนะ ไปต่อ ห้าทุ่มครึ่ง คุณได้รับข้อความใหม่หรือข้อความจากต้า ต้ากำลังใช้งาน เป็นไงบ้าง ถึงไหนแล้ว ตัวทีนะ วันนี้เลิกดึกไปหน่อยอะ ทำไมไม่มีเสียงวะ หรือเราไม่ได้ยินเอง กลับได้ไหมเคยกลับดึกแบบนี้เปล่า โอเค มิสเตอร์ต้าเนี่ยจะเป็นแฟนเรา แล้วปกติเขาจะมารับเรา เวลาอย่างนี้ เราไม่น่า ข้อ choice เนี้ยมันดูแบบ ดูทำเขาเป็นห่วงอ่ะ เออ ถึงแม้มันควรน่าเป็นห่วง แต่ว่า ในเมื่อเขารู้สึกผิดที่เราเลิกเขาเลิกดึกไปหน่อยแล้ว เราก็อย่าทำให้เขารู้สึกผิดมากกว่านี้เลย เฮ้ยเขาอยู่แล้วแค่นี้เองสบายมาก ชิลเว้ย แล้วนี่ได้รถยังไงฮะ สรุปนั่งอะไรกลับ มีรถเมล์กับรถไฟฟ้า สาวเมืองกรุงอย่างเรา รถไฟฟ้าค่ะ ดิฉันรักการแอร์ ขึ้นแอร์ รถไฟฟ้าเสร็จรอบสุดท้ายพอดี แสงไฟจากรถไฟสาดเข้าที่ใบหน้า หน้าหน้าต่างเวลานี้คงมีอะไรให้มองหน้ามากนักหรอก เวลาอย่างนี้ฉันยังจะลิ้นพันกัน รถไฟฟ้าที่เคยมีคนโดยสารมากมาย ในเวลานี้มีเพียงคุณ และเสียงประกาศบนรถไฟฟ้าเป็นพักๆ สถานีต่อไป เพลินจิต Next station เพลินจิต ภายในรถเต็มไปด้วยที่นั่งว่างเปล่า มันโล่งจนคุณสามารถมองเห็นไปได้ไกลถึงสุดตู้รถไฟข้างหน้าเนี่ย เวลาดึกป่านนี้แล้ว คุณคงอยากอยากให้ถึงบ้านไวๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเลยเนาะ เอาล่ะ คุณจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเล่นเพื่อฆ่าเวลา มีฟังเพลงกับเลื่อนฟีด ฟังเพลงเนี่ยมันดูไม่ safe เท่าไหร่ เผื่อมีใครเข้าหาเราเพราะงั้นเลื่อนฟีด อ่านไม่ทัน รถไฟฟ้าหยุดจอดที่สถานีจุดหมายเพื่อส่งคุณลงเดินทางต่อไป ความเงียบเหงาของยามวิกาลทำให้คุณแอบหวั่นใจ เมื่อกี้อะไรนะ อะไรสาวโดนอะไรสักอย่างนะอ่านไม่ทัน เมื่อรถเคลื่อนตัวออกไปไกลจากคุณจนลับตา ความเงียบเข้ามาแทนที่ ในที่สุดคุณก็มาถึงเส้นทางประจำ แม้เป็นเส้นทางที่คุ้นเคย แต่วันนี้กลับดูเงียบยิ่งกว่าทุกวัน แสงไฟข้างทางบางจุดไม่สามารถใช้งานได้ ยิ่งเสริมบรรยากาศให้น่ากลัวขึ้น คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู เป็นเที่ยงคืนกว่าแล้ว คิดว่าเดินทางไหนเข้าบ้านดี เลือกตามไปซอยเปลี่ยนรถรถยนต์รับจ้างอ้าวถึงบ้านเร็วๆดีกว่า คุณตัดสินใจเปลี่ยนเรียกแท็กซี่ เออ จบแปลอย่างเงี้ย ถึงจะน่ากลัว แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าการเดินคนเดียวในซอยเปลี่ยวแล้ววะ แป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง คุณคิดในใจ อย่างน้อยนี่ก็เป็นเส้นทางที่คุณคุ้นเคย หากนั่งรถไปคงใช้เวลาน้อยกว่าการเดิน ไม่นานรถยนต์รับจ้างคันหนึ่งก็ขับผ่านมารับคุณ คือสิเจก่อนที่ขึ้นรถคุณคิดอยู่ชั่วครู่หนึ่งว่านั่งฝั่งไหนดี ฝั่งขวาประตูจะปิด มันจะล็อกอัตโนมัติ เพราะงั้นเราทำอะไรไม่ได้เราควรนั่งฝั่งซ้าย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราจะโดดลงได้เลย หากนั่งฝั่งหลังเบาะผู้โดยสารก็จะสังเกตเห็นคนขับได้ชัดว่าเขาจะทำอะไร คุณนึกถึงประโยคที่เคยเห็นจากบทความอินเทอร์เน็ต โอเค ขออย่าเพิ่งกดคลิกไป อธิบายก่อน คือเรารู้ spoil แล้วว่าต้องคลิกซ้ายหรือคลิกขวาถึงจะถูกต้อง แต่เราเลือก choice นี้เพราะเราอยากจะบอกว่า ขึ้นซ้ายเถอะทุกคน เพราะว่าทางขวาเนี่ยหนึ่งคือเรามองไม่เห็นว่าคนขับทำอะไรถูกต้อง สองคือประตูมันล็อก เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนขับเขาป้องกันเราเปิดประตูขวาไปเสร็จแล้วปุ๊บฟุตบาทไปทางซ้ายถูกไหม ถ้าเราขึ้นลงขวาปุ๊บ รถมันมองมาไม่ รถที่ขับมามันไม่เห็นเรา มันสอยเราตายเลยนะ ลงซ้ายอ่ะหนึ่งคือเวลามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราสามารถปลดล็อกได้ด้วยมือตัวเอง แล้วก็โดดลงแม่งเลย ยังอาจจะ safe กว่า สองคือเราสามารถ observe ได้คนขับทำอะไร สามคือพูดตรงๆ คนขับก็กลัวเราเว้ย ถ้าสมมติ เอออาจจะชัวร์ถ้าเราเป็นผู้หญิงตัวบอบบางเนี่ยอาจจะไม่กลัว ถ้าเกิดนึกภาพว่าเป็นคนตัวถึกใหญ่ๆ พร้อมจะรัดคอคนขับตาย เขาก็กลัวนะเว้ยที่นั่งข้างขวาแล้วข้างหลังเขาอ่ะเขากลัวเรารัดคอเขาเหมือนกันนะเว้ย เพราะว่าจริงๆอ่ะควรนั่งซ้ายเว้ยแต่แน่นอนว่าเรารู้ spoil อยู่แล้วว่าต้องนั่งฝั่งไหน แต่เรายังจะเลือกฝั่งนี้ บางทีรายละเอียดเล็กๆแบบนี้จะช่วยให้ปลอดภัยขึ้นก็ได้ ถ่ายรูปไว้ คุณมองดูเส้นทางตลอดเวลา เอ้ากดถ่ายไม่ทันเหรอ แม้จะเป็นทางคุ้นเคยแต่ก็วางใจไม่ได้ เชียร์เชียร์ถ่ายไม่ทัน ขับออกไปได้ครู่หนึ่ง คือการถ่ายรูปถ่ายทะเบียนรถแม่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในโลกใบนี้เลยเว้ยเวลาขึ้นแท็กซี่ ขับไปได้ครู่หนึ่งบทสนทนากับชายแปลกหน้าก็ได้เริ่มขึ้น ทำไมหนูกลับดึกจังเลยล่ะ คะ พอดีผ่านมาเห็นหนูพอดีพี่เลยขับมารับหนูดีกว่า สวยๆอย่างหนูขับคนเดียวมันน่าเป็นห่วงรู้ไหมเชี่ย creepy เวอร์ มาจบทำไม ขอลงก่อน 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 เดิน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 พี่จอดตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ คุณยอมลงเดินดีกว่าถูกขังอยู่ในรถร่วมกับคนไม่น่าไว้ใจแบบนี้ จะดีเหรอน้องมืดๆแบบนี้ไม่กลัวเหรอ คือไอเหมือนมันเกมมันจะบอกนะว่าถ้าเรานั่งฝั่งซ้ายคนขับจะเห็นเรา แต่ก็นั่นแหละเออ ทีนี้ทุกลง พอดีตอนนี้แฟนหนูอยู่แถวนี้นะคะก็เลยจะมารับไปด้วยกันค่ะ คุณหาข้ออ้าง แหม น่าเสียดายจัง อยากนั่งรถกับคนสวยนานๆเสียหน่อย คนขับจอดส่งคุณแล้วเขาก็ขับออกไป คุณเดินไปตามเส้นทางในซอย มีเสียงบางอย่างไล่หลังคุณ มันฟังดูมีน้ำหนักเกินกว่าจะเป็นแค่ใบไม้ปลิวตามลม เดี๋ยวกูควรกลับไปนะนั่งรถลุงต่อ โอ้กลับมาก่อน เมื่อกี้ไม่เห็นจะมีใครนอกจากเราเลยนี่หรืออีลุงมาตามกูมาวะ เออก่อนจะได้ผ่านลุงอีลุงมาตามกูเปล่า คิดมากไปเองหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใครตามเราอยู่จริงล่ะ เถียงกับตัวเองอยู่สักพักคุณจึงการหันไปมอง โถยแค่น้องหมา โถเสียงน้องอย่าทำให้เรารู้สึกผิดกว่านี้ พูดเลยว่าแบบ มันการใช้ชีวิตในโลกใบนี้มันไม่ปลอดภัยเลยสักนิดเลยเว้ย คุณโล่งใจที่ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการที่จินตนาการไว้เมื่อสักครู่ แล้วคือ คือแทนที่จะให้เราได้เวลาคิดหรือพูดอธิบายมากกว่านี้ มันมีเวลาจำกัดทำให้แบบต้องรีบตัดสินใจแบบด่วนๆ คุณเดินต่อไปเรื่อยๆ แต่แล้วอีกเสียงหนึ่งก็ใกล้เข้ามาอยู่ดี ไม่เอา มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับชะลอเข้ามาข้างคุณ เขาถอดหมวกกันน็อกเผยให้เห็นใบหน้าไม่คุ้นเคยเอาเสียเลย ให้พี่ไปส่งไหมน้องสาว อยู่บ้านหลังไหนล่ะ เสียงเอ่ยแสดงความเป็นห่วงแต่ฟังดูประสงค์ร้ายอย่างเห็นได้ชัด ปฏิเสธ ไม่เป็นไรค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เออเมื่อกี้อะไรแกล้งเราแวบๆนะ ฉันเห็นอะไรแวบๆนะ ไม่ต้องเกรงใจไปกับพี่จะได้ไวๆไงลูก เห็นไหมข้างหน้าไปเจียวเหรอมา เขาพยายามเตือนให้คุณขึ้นรถไปด้วยไม่ว่าจะปฏิเสธอย่างไร ดูเหมือนเขาจะไม่ยอมจากคุณไปง่ายๆ วิ่งหนี วิ่งหนีมันก็มีมอไซค์อยู่เว้ย แกล้งแกล้งรำอ่ะเอาเข้าเวนี้เลย คุณยกมือตั้งวงแกล้งรำทำทีเป็นผีบ้าผีเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่ อะไรของมันวะ เป็นบ้าผีเข้าวะ นี่สุดเขาขับหนีไป ending ที่หนึ่ง หญิง หญิงสาวเข้าแจ้งความหลังถูกชายแปลกหน้าขับจักรยานยนต์ตาม ขณะเดินกลับบ้านตามลำพังกลางดึกในซอยเปลี่ยว คนร้ายพยายามชักชวนให้ขึ้นรถไปด้วยกัน เจ้าตัวเผยตนตั้งสติแล้วแกล้งรำ คนร้ายจึงตกใจกลัวขี่รถหนีไปในที่สุด ตนจึงรอดกลับมาได้อย่างหวุดหวิด หลังเกิดเหตุหญิงสาวแจ้งความไว้ที่สนแล้ว เตือน ตั้งสติเสมอ คนอื่นจะไม่เคราะห์ดีเช่นนี้ เกือบตก มันคือ way ที่ safe มันคือ ending ที่รอด แต่พูดก่อนเลยนะ มันไม่ safe นะ ในชีวิตจริงน่ะ เกมมันทำให้ชีวิตดูง่าย แต่จริงๆมันไม่ง่ายนะ เราเคยเห็นคนบ้า ใช้คำว่าคนบ้าได้ไหมนะ เออ คำนี้มันคนบ้า เขาคนแถวบ้านเขาเมาส์กันเล่ากันว่า คนเนี้ยเขาถูก เออ เออ นั่นน่ะ เพราะว่าพวกผู้ชายนิสัยสันดานพวกนั้นน่ะ เขามองว่าเป็นคนบ้า ไม่สามารถเอาผิดเอาเรื่องเขาได้ ก็เลยเล่นแม่ง ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีอะ แต่ว่าพูดเลยว่าไม่ใช่ ending ที่ real ขนาดนั้น แต่ก็นั่นแหละ มีอะไรปลอดภัยด้วยเหรอวะ ประเทศเนี้ย ถ้าเราเลือก choice นี้ เขาจะเป็นห่วงแล้ว แต่มันก็คงเลิกงานมาหาเราไม่ได้อยู่ดีอะเนาะ แต่ลองเลือกดู ลองเลือก way ที่ตรงข้ามกับที่เลือกมาเลย ไม่เคยอะปกติที่บ้านมารับอะวันนี้ได้รถยังเนี่ย สรุปนั่งอะไรกลับ ก็มันก็ไม่มาหาเราอยู่ดี คราวนี้เราจะเลือก choice ตรงข้ามกับที่สิ่งที่เลือกมาตลอดเลย ถึงจะรู้ว่าอะไร safe ไม่ safe แต่เราอยากเก็บ ending ทั้งหมด โอเคนะขึ้นรถเมล์แล้วดีนะยังพอมีวิ่งอยู่บ้าง แสงสลัวจากไฟริมทางสาดเข้าที่หน้าหน้าต่างเวลานี้คงไม่มีอะไรให้มองมากนักรถเมล์ที่เคยมีคนโดยสารมากมาย ในเวลานี้มีเพียงคุณ คนขับรถ กระเป๋ารถเมล์และความเงียบ ที่นั่งหลังสุดริมหน้าต่างคงเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในเวลานี้ เพราะคุณไม่ต้องระแวงด้านหลัง แถมระยะสายตายังสามารถมองเห็นได้ทั้งคันรถ เวลาดึกป่านนี้แล้วคุณอยากถึงบ้านไวๆแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ คราวนี้ฟังเพลง เสียงเพลงดังขึ้นบรรเทาความเงียบ แต่ไม่ดังขนาดจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง บอกแล้วรอบนี้จะเลือก choice ตรงข้ามกับสิ่งที่เคยเลือกมา คุณยังต้องสอดส่องระแวงระวังรอบตัว เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้รู้ตัวทัน คุณถูกสอนมาเช่นนั้น เกิดเป็นผู้หญิงในสังคมนี้จะต้องคอยระวังตัวถึงไหนกันนะ คุณคิดในใจนึกจินตนาการว่าถ้าเกิดเหตุร้ายกับตัวเองจะทำยังไง อาจเกิดเหตุขึ้นเหมือนกับในข่าวก็ได้ ใครจะไปรู้ เสียงแจ้งเตือนของคุณดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยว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  sound horror อย่าขึ้น โอเค กลับดีๆ อย่าอย่าอย่า horror ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ ครับ ได้ฮะ แล้วอีกข้างล่างมันคืออะไร ทำไมข้างล่างมันเหลือครึ่งจอข้างล่างมันจริงๆมันควรจะมีอะไรขึ้นมาหรือเปล่า เชี่ยเดี๋ยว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 รถเมล์หยุดจอดที่ป้ายจุดหมายเพื่อส่งคุณลงเดินทางต่อไป ความเงียบเหงาของยามวิกาลทำให้คุณแอบหวั่นใจ เมื่อรถเคลื่อนตัวออกไปไกลจากคุณจนลับตา ความเงียบเข้ามาแทนที่ คุณในที่สุดคุณก็เดินมาถึงเส้นทางประจำแม้เป็นเส้นทางที่คุ้นเคย แต่วันนี้กลับเงียบยิ่งกว่าทุกวัน โอเคเหมือนเดิม วันนี้เราเดิน คุณเดินไปตามซอย โอเค ทุกอย่างเหมือนเดิม น่าจะเป็นน้องหมาเหมือนเดิม แต่เราไม่สนใจ โอ้ยคิดมากจะมัวระแวงระวังต่อทางไงไหวรีบๆเดินไปให้มันถึงจบๆไปแต่เหมือนดูเหมือนว่าคุณจะไม่ได้คิดไปเองว่ะ เสียงอย่างยังคงไล่ตามมาอย่างต่อเนื่อง ซ้ำยังใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น มันมีอะไรอยู่ข้างหลังเราจริงๆ คุณหันหลังไปมอง บ้าเอ้ยก็แค่น้องหมา คุณโล่งใจที่ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าจินตนาการที่จินตนาการไว้เมื่อสักครู่ โอเคยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม ทีนี้เราจะวิ่งมั่งคุณจะใช้วิ่งหนีออกมาอย่างรวดเร็ว แต่เขาได้ย่อมเร็วกว่าเท้าเปล่าชายคนนั้นขับตามคุณมาติดๆเขาขับมาจอดดักข้างหน้าคุณปิดทางวิ่งหนีคุณไปไหนไม่รอด เขาลงจากรถแล้วเดินเข้ามาประชิดคว้าแขนคุณไว้อย่างรวดเร็ว สะบัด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  คุณพยายามสลัดออกแต่ว่าไม่สำเร็จ คุณต้องกดตรงไหนนะ คุณไม่อาจสู้กับแรงของเขาได้ทันเวลาเขารวบตัวคุณได้ ก่อนจะผลักคุณลงกับพื้นข้างทาง เหตุร้ายที่คุณไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองก็เกิดขึ้นในคืนนี้ Ending ที่สอง หญิงสาวหลุด เข้าแจ้งความหลังถูกชายแปลกหน้าฉุดขณะเดินกลับบ้านลำพังกลางดึกในซอยเปลี่ยว โดยคนร้ายขับจักรยานยนต์ไล่ตามใช้อาวุธมีดข่มขู่แล้วจึงปล้นข่มขืนหญิงสาวพยายามขัดขืนแต่ไม่สามารถสู้แรงคนร้ายได้ หลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความไว้ที่สน ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าจะได้ทุกตัวผู้ก่อเหตุเร็วๆนี้ย้ำอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ อ๋อ โอเค ทะเบียนนี้คนขับชวนคุยเรื่องอยากวัดตลอดทางเลยค่ะ พาดหัวข่าวเตือนภัยปรากฏได้ในการบนฟีดของคุณ ดูเหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พบเจอได้ง่ายทั้งที่มันไม่ควรจะง่าย คุณยังต้องสอดส่องระวังภัยรอบตัวเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะได้รู้ตัวทันคุณถูกสั่งไว้เช่นนั้น โอเคแปลว่าอีลุงที่เราเจอบนแท็กซี่แม่งคืออีคันนี้แหละแต่คราวนี้จะลองดูว่าถ้าเราไปขึ้นฝั่งขวามันจะเกิดอะไรขึ้น เราแปลว่า ending แรกคือเราเจอบั๊กเว้ยไอ้ตรงนี้ทั้งหมดมันหายหัวไปหมดเลยโอ้โห เอาล่ะทีนี้ ขึ้นรถฝั่งขวา ถ้านั่งฝั่งขวาจะอยู่คนหลังคนขับพอดีเขาโกขับมาทำอะไรเราลำบาก คุณนึกถึงประโยคที่เคยเห็นในบทความในอินเทอร์เน็ต รายละเอียดเล็กๆแบบนี้อาจจะช่วยให้ปลอดภัยขึ้นก็ได้ทาย คุณมองดูเส้นทางตลอดเวลามันกดถ่ายตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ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  ก็ยังกดถ่ายไม่ได้อยู่ดี แล้วถ้าเรานั่งเงียบดู คนขับรถมองคุณอยู่เรื่อย คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยจนต้องเอากระเป๋าปิดขาตัวเอง พยายามเมื่อกี้ไปรีมาเล่นมาอีกรอบนึง แต่กดถ่ายไม่ได้ดี มันกดถ่ายตรงไหนใครรู้บอกด้วย เพราะว่าเราสิ่งเดียวที่เรารู้มาตั้งแต่เล็กจนโตคือต้องถ่ายทะเบียนรถ แต่มันกดถ่ายไม่ได้ จะให้กูทำอะไร ทีนี้คุณก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าโชว์เนื้อโชว์หนังแต่อย่างใด กลับดึกแบบนี้แฟนไม่ห่วงเหรอ ปล่อยกลับบ้านคนเดียวเป็นพี่นะพี่ไม่ปล่อยหรอก <laughs> คุณไม่อยากต่อบทสนทนาละลาบละล้วงนี้ต่อไป แกล้งคุยโทรศัพท์ ฮัลโหลเตงกำลังกลับไง เออ เขาขึ้นรถไปสักพักแล้ว คุณคุยกับคนในสายที่ไม่มีอยู่จริง คนขับเหลือบมองคุณผ่านทางกระจกหลัง คุณกลัวถูกจับได้ว่าเป็นการคุยทิปแต่พยายามแสดงให้เนียนที่สุด เออ คันที่เขาถ่ายส่งไปให้ไง <laughs> เป็นตำรวจต้องดุอย่างนี้ทุกคนไหมเนี่ย ใกล้ถึงแล้วค่ะ ค่ะ ฝากบอกพ่อแม่เขาด้วยนะ ค่ะ ไว้เจอกันค่ะ ขับเช่นยินเช่นนั้นกลับปรับกระจกคืนอย่างเดิม ไม่ตอบบทสนทนากับคุณอีก ตั้งหน้าตั้งตาขับรถต่อไปจนส่งไปถึงจุดหมาย หญิงสาวออกมาเล่าประสบการณ์เอาตัวรอดจากคนขับหื่น เหตุเกิดจากคนขับรถรับจ้างดูมีพิรุธ ใช้คำพูดเชิงชู้สาว ตนเองแกล้งคุยโทรศัพท์อ้างคนรักเป็นคนเป็นตำรวจคนเดียวตลอดทาง คนขับจึงเลิกสนใจ เตือนควรระวังภัยเสมอ คุณอาจจะไม่ได้เคราะห์ดีเช่นตน ไหนๆก็นั่งมาขนาดนี้แล้ว อีกนิดนึงก็ถึงคงไม่เป็นไรหรอกนะ คุณคิดในใจว่าเพิ่มโอเคเหมือนเดิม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  ชิบหาย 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 กระโดดลงจากรถด่วนด่วนด่วน คุณเปิดประตูรถที่กำลังหนีด้วยความรวดเร็ว โดด โดด จู่ๆคนขับรถก็จอดรถกระทันหัน มันกดโดดยังไงวะ คุณยังใจแข็งไม่พอที่จะกระโดดเขาหันมาพร้อมกับมีดในมือ เพราะคุณเลือกนั่งฝั่งหลังแทนคนขับ กว่าเขาจะหันมาถึงตัวคุณแม้ห่างอีกแค่เพียงปลายมีด คุณใช้โอกาสนี้ได้ปลดล็อกประตูแล้วหนีออกมาได้ โชคเข้าข้างคุณ มีรถมอไซค์ขับผ่านมาพอดี รถรับจ้างคันนั้นเลยขับหนีไป มันโดดตรงไหนวะ มันกด action ตรงไหน พยายามกดถ่าย พยายามกดโดด พยายามกดทุกอย่างแล้ว Active Activate มันกดตรงไหนฮะ หญิงสาวรุดเข้าแจ้งความหลังถูกคนขับรถโดยสารพยายามปล้นขณะขับกลับบ้านลำพังกลางดึก โดยคนร้ายพยายามชวนคุยในเชิงชู้สาว ก่อนใช้อาวุธมีดข่มขู่ เจ้าตัวเผยตนใช้วิธีจังหวะคนร้ายเผลอเปิดประตูแล้ววิ่งหนี ก่อนมีพลเมืองดีผ่านมาช่วย จึงรอดได้อย่างหวุดหวิด เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุเร็วๆนี้ เตือนภัย คุณอาจจะไม่ได้เคราะห์ดีเช่นตน โอเค รอบนี้เรานั่งฝั่งซ้าย ดูซิว่าถ้าเขามีมีดเขาจะทำอะไรกับเราบ้าง แต่ถ่ายรูปอะถ่ายตรงไหน โอเคได้สักที คุณหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปทะเบียนรถเอาไว้ ทำไมกูถ่ายติดวะรอบที่แล้ว ไม่ติดสักที เอาเหอะ แล้วส่งรูปให้กับคนใกล้ตัวหากเกิดเหตุร้ายอะไรสิ่งจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ แต่หวังว่าจะไม่ต้องใช้มันนะ คุณมองดูเส้นทางตลอดเวลา แม้จะเป็นทางที่คุ้นเคยแต่กลับไว้วางใจไม่ได้ โอเค ยังเหมือนเดิมแต่คราวนี้นั่งฝั่งซ้าย ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมไปนั่งเงียบ คราวนี้เรามาดูดิว่าพี่เขาจะใช้มีดยังไงกับเรา ไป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  บอกให้จอด เหมือนเดิม แต่รถวิ่งเร็วขึ้น คนขับหยิบอะไรออกมาจากข้างเบาะ กระโดดลงจากรถ เปิดประตูรถที่วิ่งด้วยความเร็ว กระโดดมา โดด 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 กดไม่ติด มันกดไม่ติดอ่ะ มันกดไม่ติดอ่ะ เห็นใช่ไหมทุกคน เรากดแล้ว เรากดแล้ว ทุกคนขับรถก็จอดรถกระทันหัน คุณยังใจแข็งไม่พอที่จะโดด เขาหันมาพร้อมกับมีดในมือคุณไปไหนไม่รอด แล้วเหตุร้ายที่คุณไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ก็เกิดขึ้นในคืนนี้ หญิงสาวรุดเข้าแจ้งความหลังถูกคนขับโดยสารจี้ขณะโดยสารกลับบ้านตามลำพังในซอยเปลี่ยว โดยคนร้ายพยายามชวนคุยในเชิงชู้สาว ก่อนใช้อาวุธมีดข่มขู่ชิงทรัพย์และของมีค่า หญิงสาวพยายามเอาตัวรอดแต่ไม่สำเร็จ เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุเร็วๆนี้ ย้ำอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เอาล่ะ เราเลือกรถโวยวายและรอบนี้ ลุงจอดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ หนูอัดคลิปไว้แล้ว ไม่จอดหนูแจ้งแน่ คุณยกโทรศัพท์ขึ้นอัดคลิป แม้แบตใกล้หมดเต็มที จู่ๆคนขับก็จอดรถกระทันหัน คิดว่าจะปล่อยหนีไปง่ายๆเหรอ เขาหันมาพร้อมกับมีดในมือคุณไปไหนไม่รอด โอเค รูทมีด เอ้ย รูทโวยวายก็ไม่รอด เพราะเขาได้นั่งซ้ายด้วยแหละ ไม่ได้นั่งขวา แต่ถ้านั่งขวาก็อาจจะกลับไปเป็น ending เดิมที่ว่ากระโดดลงแล้ววิ่งหนีค่ะ โดยมีพี่วินมอไซค์มาช่วย
คราวนี้ เราจะเลือกเราเปลี่ยนมาเล่นในมือถือนะคะ เพราะว่า มันกดโดดไม่ได้ มันทำยังไงก็โดดไม่ได้ หงุดหงิดมาก ก็เลยจะมาเก็บ ending ทั้งหมด ที่นี่ โอเค คราวนี้เรานั่งฝั่งขวา แล้วเราก็ถ่ายรูปซะ เออ ทีนี้ถ่ายติดง่ายๆ easy easy อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เรากดแทบตายกว่าจะติด ติดแค่ครั้งเดียวด้วย คุณหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปทะเบียนรถไว้ แล้วส่งรูปให้กับคนใกล้ตัว หากเกิดเหตุร้ายอะไร สิ่งนี้จะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ หวังว่ามันจะไม่ต้องใช้นะ คุณมองดูเส้นทางตลอดเวลา โอเค ยังเหมือนเดิม ทีนี้เราโดด โดด คุณเปิดประตูที่วิ่งกำลังวิ่งด้วยความรวดเร็ว โดด คุณใจแข็งกระโดดลงจากรถทันที โชคดีที่ข้างทางคือดงหญ้า คุณเลยไม่บาดเจ็บมากนัก โชคเข้าข้างคุณอีกครั้ง มีพลเมืองดีขับผ่านมาพอดี รถรับจ้างคันนั้นจึงขับหนีไป หญิงสาวรุดเข้าแจ้งความหลังถูกคนขับรถพยายามโดยสารพยายามปล้นขณะกลับบ้านตามพังกลางดึก โดยคนร้ายพยายามชวนคุยในเชิงชู้สาว ก่อนใช้อาวุธมีดข่มขู่ เจ้าตัวเผย ตนใช้วิธีตั้งสติและเปิดประตูลงกระโดดลงจากรถ ก่อนมีพลเมืองดีผ่านมาช่วย จึงรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุเร็วๆนี้ เตือนคนขับอาจจะไม่ได้เคราะห์ดีเช่นตน โอเค น่าจะเป็น ending สุดท้ายแล้ว หรือ ending ซ้ำก็ไม่แน่ใจเพราะว่าสมองเบลอมาก มัวแต่นั่งหัวร้อนกับการโดดไม่ติดสักที กู๊ด ก็จบไปแล้วนะคะกับ Get Home Safe ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ เป็นไงบ้าง ทุกคนกับสิ่งที่ มันเป็น มันดูเหมือนน่ากลัวนะ แต่จริงๆ คือมันคือชีวิตประจำวันของใครหลายๆคนจริงๆ ในการกลับบ้านดึกๆ ซอยเปลี่ยว อะไรไม่รู้ที่พร้อมจะเข้ามาชิบหายไว้ว่ากับชีวิตเรา แล้วก็ยังมีคนอุตส่าห์มาพูดว่าทำไมถึงต้องมี Lady Parking จริงๆ น่าจะมีพูดถึง Lady Parking ไว้ในนี้นะ เพราะว่ามันเหมือนเป็น pain point อย่างหนึ่งที่เราเจอตลอดชีวิต คือโชคดี เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เดียวกับนางเอกขนาดนี้ เพราะว่าเรา เราขับรถ เรามีรถขับ อันนี้คือความโชคดีอย่างหนึ่งที่ยังมีรถให้ขับอยู่ แต่ก็ยังมีปัญหาในของการเวลาจอดรถแล้ว มันไม่มี Lady Parking หรือ Lady Parking บางที่มันก็อุตส่าห์มีแต่ไปจอดซะไกล เราก็ต้องเลือกจอดข้างนอก แล้วทีเป็นไง ที่จอดรถเปลี่ยวๆ บางที่มันไม่ มันไม่ได้ขนาดนั้น ถ้าเป็นห้างใหญ่ จอดที่ไหนก็ค่ะ ก็ยังโอเค แต่ว่าบางที่มันเปลี่ยวมาก ไม่มียาม ไม่มีอะไรเลย การขึ้นรถแต่ละครั้งมันคือความระแวงมากว่าจะมีใครเดินตามเราไหมนะ จะมีใครมาแอบกระโดดขึ้นรถเราก่อนเราล็อกรถหรือเปล่านะ คือทุกชีวิตเนี่ยมันคือการ concern มันดูเหมือนเป็นเรื่อง paranoid หรือเหมือนเครียดนะ แต่คือมันคือสิ่งที่เราเจอทุกวันจริงๆ ผู้หญิงทุกคนต้องเจอต้องคิด ผู้ชายอาจจะผู้ชายด้วยก็ได้ แต่เพราะเราไม่เคยเกิดเป็นผู้ชาย เราเลยไม่รู้ว่าเขา concern กันมากแค่ไหนกับเรื่องพวกนี้ ก็ยังไงก็สักวันหนึ่งหวังว่าประเทศไทยเราจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนในการใช้ชีวิตเนาะ หวังว่าแบบ อืม จะไม่ต้องมี จะมีสักวันหนึ่งในชีวิตที่เราไม่ต้องมานั่งระแวงขนาดนี้ว่าจะกลับบ้านยังไงไหว ไอ้คำว่ากลับถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะเนี่ย มันเหมือนเป็นคำที่เป็นห่วงนะ เป็นสิ่งที่ดีเลย ซึ่งไม่ได้บอกไม่ดีนะ แต่มันก็สะท้อนอะไรหลายอย่างไปว่า มันการกลับบ้านมันไม่ใช่สิ่งที่ควรปลอดภัย ทั้งที่มันควรจะปลอดภัยอ่ะ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัย การจะกลับบ้านแต่ละครั้ง โดยกลับบ้านคนเดียวเนี่ย มันเป็นเรื่องน่าห่วงถึงขั้นต้องแบบ ทุกคนต้องพูดกันจนเป็นประโยคติดปากว่าถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ ทั้งกับผู้หญิง ทั้งกับผู้ชาย ทุกคนต้องบอกกันหมดเลย ก็หวังว่าจะมีสักวันหนึ่งที่เราสามารถกลับบ้านแยกย้ายกันแล้วโดยที่บอกว่า เออ กลับดีๆนะ จบ จริงๆไม่ต้องพูดเลยก็ได้ซ้ำมันต้องเป็นสังคมที่ไม่ควรจะต้องพูดกับดีๆเลยนะ ก็คือกลับบ้านทุกคนปลอดภัย safety happy แต่นั่นแหละมันคือยูโทเปีย หรือเปล่าวะ อืม ก็หวังว่าอาจจะถึงอาจจะไม่ถึงขั้นที่ยูโทเปีย แต่หวังว่าเราจะมีจุดหนึ่งที่เรา อยู่ได้อย่างปลอดภัยสักทีนะ ก็สำหรับวันนี้น้องกา Cloudiver ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันหน้า มีเกมอะไรนะดีๆแนะนำได้ใน Twitter น้องกาเปิด Twitter แล้วนะ at cloudiver ไนน์ ทักทายคุยกันได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเหงา คนเหงา สองพันยี่สิบสาม แล้วตลอดไปของแท้ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย